เริ่มแล้วนะครับกับงานเงาะนาสารสุราษฎร์ธานีประจำปี 2568 ระหว่างวันที่ 3-14 กรกฎาคมบริเวณริมคลองฉวาง วันนี้พามาชิมร้านเด็ดงานเงาะกับโกกิฟทะเลดอง ทะเลดองเกรดพรีเมียมเริ่มต้นเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้น กับเมนูที่มีให้เลือกมากมายนะครับทั้งแบบสดและก็แบบดอง อาทิแซลมอนนอร์เวย์เกรดซาซิมิยำหอยนางรม สาหร่ายพวงองุ่น มาเรามาเริ่มลองชิมกับเมนูกุ้งแช่น้ำปลาแมงกะพรุนแล้วก็แซลมอนนะครับจะเต็มในราคาเพียงแค่ 150 บาท ถ้าอยากทานแค่อย่างเดียวเนี่ย100เดียวเองนะครับวันนี้หิวมากนะครับอยากจะทานเลยเราจะให้ทางร้านนะครับราดน้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อมราดหอมเจียวให้อีกแบบฉ่ำๆด้านบนเนี่ยยังมีท็อปปิ้งด้วยกระเทียมโทนว่าแล้วก็ต้องลองทานกันเลยใครอยากซื้อกลับบ้านนะครับทางร้านก็จะมีน้ำจิ้มแล้วก็หอมเจียวแยกไว้ให้ด้วยนะแซ่บขนาดนี้นะครับขออีกเมนูหนึ่งเลยแล้วกันนะครับกับยำหอยนางรมทรงเครื่องที่ทางร้านเนี่ยยำให้ฟรียำกันแบบออเดอร์ต่อออเดอร์นะครับในราคาเพียงแค่100 บาทเท่านั้นทางร้านเคลมเลยนะครับว่าสดสะอาดแล้วก็เนื้อฉ่ำมากๆว่าแล้วก็ชิมกันเลยส่วนใครที่ชอบรสชาติแบบนัวๆนะครับที่นี่เนี่ยก็ยังมีปูม้ากุ้งแล้วก็แซลมอนที่นำมาดองซีอิ๊วเสิร์ฟคู่กับข้าวญี่ปุ่นแล้วก็สาหร่ายเกาหลีนะในราคาเพียงแค่100 บาทหรือว่าใครเนี่ยอยากจะซื้อแต่แซลมอนกุ้งหรือว่าปูม้าเนี่ยก็ขายเพียงแค่กล่องละ70 บาท3กล่อง200เท่านั้นใครอยากทานของอร่อยแบบนี้นะครับต้องแวะมาที่ร้านนี้โกกิฟทะเลดองที่ร้านนะครับตั้งอยู่2พิกัดด้วยกันโซนแรกนะครับจะเป็นสวนโดมหลักเข้ามานิดเดียวนะครับร้านอยู่ทางขวามืออีกจุดนะครับก็คือทางเข้างานฟู้ดแฟร์นะครับฝั่งกิ่งกาชาดอีก1จุดด้วยนะแล้วแวะมาเที่ยวงานเงาะนาสารสุราษฎร์ธานีกันนะครับ